รีวิวเหรียญสามเหรียญยอดนิยมนะครับขายได้เลยวันนี้ขายที่ไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็น Saranrom Coin Fc นะครับขายที่ไหนก็ได้นะครับแต่ว่าเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าต้องเป็นแบบไหนต้องสังเกตยังไงนะครับเหรียญสามรุ่นสามชนิดราคานะครับก็คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทนะครับอันนี้ถือว่าเป็นตัวติดผลิตน้อยที่นักสะสมต้องการแล้วก็สามารถขายได้เลยวันนี้นะครับเดี๋ยวผมแนะนำแล้วก็แจ้งราคาที่ผมรับซื้อแล้วกันนะครับ เหรียญ สิบบาทก่อนแล้วกันนะครับเหรียญสิบบาทที่ผมรับซื้อหลักๆเลยก็คือเหรียญนี้นะครับดูแค่ปีพศขายได้เลยเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดสภาพผ่านการใช้งานรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาทสูงสุดนะครับสภาพผ่านการใช้งานสูงสุด หนึ่งพัน บาทนะครับก็พิจารณาตามสภาพนะครับเหรียญมันมีหลายสภาพนะครับบางเหรียญที่ส่งมาขายก็เป็นสภาพสึกสภาพชำรุดนะครับอันนั้นก็คือราคาก็ลดหลั่นกันไปพิจารณาตามสภาพนะครับอันนี้ซื้อห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งมาดูที่เหรียญห้าบาทอีกหนึ่งปีพศที่สอบถามกันมาเยอะนะครับว่า รับซื้อเท่าไหร่รับซื้อเท่าไหร่ซื้อจริงไหมซื้อจริงนะครับถ้าเกิดว่าเป็นปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหรือที่เรียกกันติดปากว่าเหรียญห้าปีสี่สิบผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ สี่พัน บาทเช่นเดียวกันนะครับกรณีที่เป็นเหรียญไม่บิ่นไม่ดำไม่ชำรุดไม่สึกหรอเยอะเกินไปนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญบิน บินขอบหรือว่าเหรียญชำรุดสภาพสึกอ่ะก็ซื้อไม่ถึง สี่พัน นะครับอันนี้คือแจ้งราคาตรงๆนะครับรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ สี่พัน บาทนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทปีสี่สิบ อ่าดูแค่ปีพศนะครับอันนี้ปีสี่สิบเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งชนิดราคา อ่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับอันนี้ชัดเจนนะครับยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ สองพัน ถึง สี่พัน บาทยี่สิบห้าสตางค์ที่รับซื้อ ผมซื้อแค่สองปีพศ ก็คือปีสี่สองและปีสี่สี่เท่านั้นนะครับอันนี้ย้ำนะครับว่าคลิปนี้ดูแค่ปีพศขายได้เลยยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สองและปีสี่สี่ เหรียญห้าบาท ปีสี่สิบและสี่หก สี่สิบซื้อ สี่พัน เริ่มต้นแล้วก็สี่หกจะซื้ออ่าสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบนะครับส่วนสิบบาทปีสามหนึ่งแบบเนี้ยผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาทก็ลองดูนะครับลอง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 ค้นหากันดูใครมีอยากจะขายก็ส่งรูปมาได้นะครับส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้หรือว่าจะส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้ติดต่อได้นะครับ ไลน์ แอท เจ็ด สาม สี่ จี เอส เอฟ แอล เอฟ ใครที่บอกว่ามีครับมีค่ะมีเยอะซื้อจริงหรือเปล่าอันนั้นคือ คือผมขออนุญาตไม่ตอบคอมเมนต์แล้วนะครับ การจะขายเหรียญ จะซื้อขายอะไรก็แล้วแต่เราต้องดูสินค้า ใครที่บอกว่ามีแล้วอยากจะขายจริงๆ มีจริงๆ อยากจะขายจริงๆ ถ่ายรูปชัดๆ แล้วก็ส่งมาเลยนะครับ อันนั้นก็คือจะจะรวดเร็วที่สุดนะครับ มีครับ มีค่ะ มีเยอะซื้อจริงหรือเปล่า ทำคลิปหลอก อันนั้นคือผมไม่ตอบแล้วนะครับ <laughs> ขอไม่ตอบนะครับ ขอตอบเฉพาะ เหรียญรูปเหรียญที่รับซื้อนะครับ ก็คือจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เพราะว่ามีข้อความเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ